โห มันน้ำน้ำแห้งเบิดแล้ว นี่ตรงนี้ กองเลยป้าแจ็ค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับเอ็มตาแบ่งยายรำฟาร์มอีกคือเก่านะคะ
สวัสดีครับมาพ้อกับบ่าวแจ็คเขยขอนแก่นนะครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมาเอาปลาข่อน
ปลาข่อนอีกแล้วครับพี่น้อง
บ่คิดว่าน้ำสิแห้งไวปานนี้พี่น้อง
มาเบิ่งนำกันครับ
ดีนะที่เอ็มเอาคุน้ำมาพร้อมนี่ค่ะ เอ็มเอาน้ำสินะมานำ
ขู่ใหญ่เลยครับมื้อนี้
ตั้งไว้นี่ได้ปะ
โอ้
เอ็มย้านปลาตายเอ็มก็เลยเอาคุน้ำมานำ คิดว่าต้องบ่มีน้ำหลายล่ะ แต่ว่ามันเกินคาดนิดนึง
โอ้ข้าวเดียวครับน้ำบกข้าวเดียวเลยครับ
แห้งคัก เนาะ
หมู่บ้านนี่ยังได้หลายเด้
เนี่ย อุ้ย
เดี๋ยวครับมีแต่ปลาเข็งเนาะครับ
มื้อนี้กลางแดดเลยเด้อพี่น้อง เที่ยงได้นี่ค่ะ พ้อกันตอนเที่ยงเที่ยงเลย
บ่อยากปล่อยไว้ยามมื้อแลงนะครับย้านมันแห้งตายก่อน
เริ่มเลยเนาะ เดี๋ยว นี่เด้อค่ะ หม่องหนึ่ง
ทางพุ่นก็มีครับ
อู้ยพุ่นบ่จักอันมันขึ้นไปเทิงพุ่น ดินแห้งๆ มีบ่หม่องนี้ มีอยู่ มีอยู่ <laughs> ดินดินสวดๆ เดี๋ยวเอ็มเอาหม่องนี้ก่อน เอาหม่องใกล้ๆพี่น้องก่อนนี่แล้วนะ อือหือ
เล่นตมอีกแล้วครับมื้อนี้
ปลาธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้เอามาปล่อยเด้ มันมาเองนำน้ำ ถึงฤดูน้ำมาก็มาวางไข่เนาะค่ะ แต่ตอนนี้มันสิเข้าหน้าเกี่ยวข้าวแล้ว น้ำก็เบิดเนาะค่ะ เพิ่นก็สิให้ข้าวแก่ เพิ่นก็ต้องระบายน้ำออกจั่งซี้แหมค่ะ ตัวใหญ่ได้ส่ำนี้ล่ะ เนี่ย ใส่น้ำ มื้อนี้เอ็มใส่ถุงมือสองข้างเลยเด้บ่แจ๊ค ถนัดบ่น้อ
เอาลองเบิ่ง
มีแต่ปลาเข็งเด้พี่น้อง บ้านเอ็มเอิ้นปลาเข็งเนาะค่ะ บ้าน
ปลาเข็งซะส่วนหลายเนาะครับ
บ้านบ่แจ๊คเอิ้นปลาเข็งบ่
ก็เอิ้นปลาเข็งคือกันนี่ล่ะ
ภาษากลางเพิ่นเอิ้นปลาหมอ เดี๋ยวนี่หม่องได้ปลานี่
เอากรอบใส่เลย อืม
ตะกร้าเขามันตื่น เอาเทก่อน อืม หลายเลย โอ้ยหลายคัก ตัวนี้น้อยอยู่กับมี นี่
ปลาเข็งหน่อยปลาเข็งหน้าเหรอครับ
น้อยๆตัวนี้
ส่วนอันนี้กอเขาก็หลายตัวอยู่
อืม แม่นเบิดเพีย ในขี้ตมเลยค่ะ อืม มันก็เบิดไปทางนี้ เด้ บ่แจ็คอยากเล่นขี้ตมบ่
<laughs>
<laughs>
เล่นขี้ตมซุมื้อครับ
ช่วงนี้พาพี่น้องเอาปลาข่อนเล่นตมทุกมื้อเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเอ็มเอาทางนั้นก่อน อยู่หม่องขาเอ็มก็หลาย โอ้ย ขออนุญาตเหยียบมาทางนี้ เนี่ย อยู่ในแอ่งน้อยๆนะคะ แหนมป่าซอยเอ็มเนี่ยเด้อพี่น้อง หาลางเที่ยเอ็มก็เหลียวบ่เห็นเบิดเนาะค่ะ อันที่เอาคลิปก่อน <laughs> พี่น้องว่าปลาอยู่ในหูว่าซั่น <laughs> เอ็มก็เหลียวบ่เห็นนะคะ
ก็ตัวน้อยเนาะครับ
ตัวน้อยๆแล้วก็คือกันกับขี้ตมเลย เอ็มก็สิพยายามสาวหาให้เบิด ให้ได้หลายที่สุด เอาไปให้เบิดเนาะค่ะ คือตัวน้อยๆเราเอาไปปล่อยเด้อค่ะ ไปปล่อยลงในสาไว้ คันเอาปล่อยไว้ตรงนี้ก็ตายเบิดเนาะค่ะ น้ำแห้งแล้วก็ตาย บางทีก็นกมากิน ตัวน้อยหน่อย ขออนุญาตเปลี่ยนทาง มาทางพี่ปะนี้
อยู่ในตมโอ้ย
อื้อหือ
ดีใส่ตา
ดีด ดีดใส่เอ็มด้วยกันว่าเป็นยัง ฟาวเก็บฟาวแล้วดีดมาเลย <laughs> เต็มหนาคักๆละขี้ต้มนี่ รุด คุณน่ะ เป็นตม
ยังบ่ทันเบิด
ท่านเบิดบ่ เดี๋ยว เอามืองมเอาเลย ว้าดิ้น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 
หืม
โอ้ยบางนี้มันมีหน้ามันก็เลยเป็นแบบว่าสวดสาดเนาะบ่แจ็ค
หลายเด้อนี่ มันมาขอนกันอยู่นี่บ่เนาะ
เนาะมันอยู่ เอา ตักใส่เลย
กวดสวิงเลยนั่นโอ้
น่ะ เอา ลงไปถึงกันเศษหญ้าเศษกินขี้ตมอ่ะเนาะ
เดี๋ยวเขาจะไปล้างก่อน
อืม นี่เอามองนี้ เอามองนี้ไปนี่
อยู่ในตมนี่หลายอยู่เด้อครับ
กระตาตักแบบนี้เนาะ
เออแต่น้ำซ้ำนี่ก็พอสาเอาอยู่นะ
ทั้งพี่ไปนี่ โอ้ยสดสาดเลย ปลาซิวหน่อยก็มีเด้นี่ปลาซิวหน่อยค่ะ
อืม
ขึ้นก่อนเนาะ
เอาเทมัน
อ้าคือมีแต่ขี้นางเงียแท้
<laughs> มุดตมอยู่อย่างดีเลยนะครับ
ขี้นางเงีย น่ะพี่น้อง มันสิเทรวมกันลงไปเลยเนาะค่ะแล้วเราจะไปล้างอีกเนาะ ตัวน้อย เริ่มบางแล้วค่ะ สิเบิดแล้ว เดี๋ยวเอ็ม เคลียร์หาดีๆก่อน
นี่แหละครับช่วงนี้ ปลาข่อนหลายครับช่วงนี้ น้ำกำลังสิลดน้ำกำลังสิแห้งนะครับ
โอ้ย อันนาเฮามันเป็นนาดินทรายเนาะบ่แต่ อันนี้คันมันเหลือน้อยๆนี่ แป๊บเดียวเด้อค่ะ
แห้งไว
ข้ามคืนนี่ก็แห้งแล้ว มันเป็นปลาหยัง ปลาซิวหรือมันปลาเข็ง เห็นคือซาวบ่ถืกจักเที่ย เบิดแล้วไปฮือ นี่ตัวนี้ เบิดแล้วพี่น้องเอาจาก เบิดไปค่ะพี่น้อง
ก็สิ <laughs> เบิดเอาละมั้ง
เห็น ปลาเข็งตัวน้อยหน่อยนี่เหลือตัวนี้น้อย
อืมน้อย
น้อยแห้ง บ่ตำแล้วเด้อค่ะบ่ซูน เบิดแล้วแล้วเนาะ ก็ว่าแม่นนั่นหาดีแล้วล่ะค่ะ นี่ เกลี้ยง เกลี้ยงแล้ว ทางนี้เด้มีขึ้นมาจากขี้ตมอีกบ่ ขอเบิ่งอีกรอบเพื่อความแน่ใจ น้ำเป็นขี้ตมเบิดเลยพี่น้อง ได้หลายอยู่ เทออกก่อน น้ำมันเป็นขี้ตม เอ็มสิเอาน้ำใหม่ใส่ โห ปลาตัวน้อยๆคือหลายแถบว่าแจ็ค
อืม
คุณน่ะ
เข็งหน่อยแล้วตัวงามครับ
โหพี่น้องหลายคัก เอารอบใดก็หลายตลอดเลยนะคะแสดงว่าหลายคักเนาะนะคะในนาเฮานี่เนาะ
ปีนี้ปลาเข็งบืนมาหลายนะครับ
นี่ มันมาวางไข่ไว้อยู่ในไหนาพอดีน้ำมันบ่เคยขาดเนาะปีนี้เนาะบ่แจ็ค
น้ำไหล
น้ำหลายน้ำบ่ขาด นี่ค่ะ เตรียมน้ำมาอีกหน่อยนึง โดดออกแล้ว ไปไปไปกลับมากลับมา
โดดออก
ล้างขี้ตมออกแล้วค่ะ คุณอ่ะป๊าด้
โอ
มันทำใจอีกมันสิตาย นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เบิดแล้วเบิดเกลี้ยงคักๆแน่ๆเลยค่ะ บ่มีตัวใดรอดดอก เอ็มสิเอาไปปล่อยอยู่ข้างนอก อยู่ในสระใหญ่เนาะค่ะ นี่ล่ะ พี่น้องเพิ่นก็ถามมาอยู่ค่ะว่าเอ็มเอาปลาข่อนแล้วเอ็มเอาไปไสเนาะค่ะ คือมันกินบ่ไหวเด้อพี่น้อง โตมันก็บ่ได้ใหญ่แฮงเนาะค่ะ นอกจากอันเมนูที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดเนี่ยคือ เอาไปหมกหม้อเนาะ อูหม้อที่เพิ่นเอิ้น
หมกหม้อนะครับ
อูหม้อเนาะค่ะ เราก็บ่ค่อยกินปานใด นอกนั้นเราก็เลย ส่วนมากเราสิเอาไปเทลงสาเนาะพี่น้อง เอาไปปล่อยต่อจั่งซี้ไหมคะ เนี่ย โตขนาดนี้ค่ะ เหลืองๆ ใส่เดียวกันเบิด ถ้ารุ่นนี้ก็ยังไข่เด้ ยังใหญ่อยู่เนี่ยค่ะ แต่มันบ่ค่อยมีพี่น้อง
อ๋ออันนี้เป็น
รุ่นนี้มันบ่ค่อยมี
ปลาเข็งใหญ่บ่นี่ พันธุ์ใหญ่บ่เมื่อกี้คือเป็นตัวยาวๆ
พันธุ์เดียวกันเบิดนั่นล่ะค่ะ มันเท่าไหนใหญ่ซื่อ นี่ ก็เลยสิเอาไปปล่อยลงสาเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ติดตามเป็นกำลังใจให้เอ็มกับบ่าวแจ็คตลอดเลยเนาะค่ะ
<laughs>
พามาเอาปลาข่อนลุยขี้ตมกับมาลุยน้ำกันตลอดทุกมื้อเลยเด้เนาะพี่น้องเนาะ
นี่แหละครับ
ดีใจหลายๆค่ะ
ปลาข่อนหลายก็จะได้เอาให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อแหล้วครับ
<laughs> ไปปลาเอ็มสิตายแล้ว คลิปนี้เอ็มกับสิขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้คือเก่าเด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย <laughs> บ่มั่นใจแฮงเหลียวหน้าหาพี่น้องบ่แม่นขี้ตมเต็มหน้าอยู่
ขี้ตมเต็มอยู่ <laughs>
<laughs> ไป เฮาเทลงคลองนี่เลยเนาะค่ะ นี่ ไป อืม
ไปบาดนี้ได้น้ำหลายแล้ว
หูย เหลืออยู่ก้น <laughs> ไปอยู่หม่องใหม่ เปลี่ยนบ้านใหม่เด้อ ใหญ่กว่าเก่าบัดนี้ ตัวใหญ่เร็วๆเด้อ นี่เบิดเกลี้ยง ปล่อยไว้ในคลองเฮานี่เนาะค่ะ มีอั่นผักกันจอง ผักกันจองต้นใหญ่